ไปไหม
สวัสดีครับผมพบกับช่องวิโรจน์ ทรัพย์เจริญนะฮะ วันนี้เดินสเด็จนะฮะสเด็จ อยู่รถ มาส่งท่อนะฮะรถ หกล้อฮะหกล้อเคนฮะ
แม่ มาถ่ายรูป
100หน่อย130น่าจะ130 150อ่ะดูไม่ชัดนะฮะ ประมาณนี้นะ ซ็อตเด็ดฮะท่อมาส่งรถหนักไม่ติดฮะ ว่ารถเบาติดครับ มาแล้วครับเจ้าจะไปเอา เจ้าโกบิโก้200นะฮะ
ลมเย็นจัง
SK เฮ้ย SK 200นะฮะ SK เห็นเขียวๆนะเดี๋ยวสตาร์ทแล้วฮะ มันจมแล้วฮะสองล้อหน้าล้อหลังนะฮะจมแล้วฮะ นะฮะ มาแล้วพระเอกครับ SK ครับพระเอก
ดา ตกลงมาทำไมล่ะลูก ดูหน่อยรถมา นี่รถตัก
มาแล้วพระเอกจะมาดันตูดแล้ว นี่พระเอกของเรากำลังจะเดินมาแล้วเห็นไหม พระเอกของเรา มาแล้วครับเจ้า SK 200ครับ SK 200มาแล้ว ได้มันดันตูดแล้วฮะเตรียมตัวเตรียมตัว ไปแล้วฮะโอ้โหไปแล้วครับ ไปครับเดินไปแล้วครับเดินไปแล้วเดินไปแล้วครับเดินไปแล้วเดินไปแล้วครับ เดินไปแล้วครับเดินไปครับ เรียบร้อยฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะ
เยี่ยมมาก
แน่นอนจริง
บ๊ายบาย
เอาทาวะ
โอ้โห
ดีนะรถกระบะยังไม่ไปแล้วรถกระบะไปนี่เสร็จเลยครับ เจ้า อะไรวะ อีสุ 150โอเคครับกู้ภัยสำเร็จแล้ว
บ๊ายบาย
ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะสวัสดีครับ
บ๊ายบาย